ครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็เป็น วันอาสาฬหะนะครับก็เป็นถือโอกาสอันดีที่ทางอีสานเวกเตอร์นะครับ จะได้มาแนะนำนะครับการใช้งาน Illustrator นะครับบทความนี้นะครับเราจะมา สอน ถึงตัวโปรแกรมนะครับ เรียกว่าสอนกันตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับว่าโปรแกรม Illust ใช้งานยังไงนะครับ มี อะไรมีรูปลักษณ์อะไรแบบไหนบ้างนะครับสำหรับคนที่ยัง ไม่รู้จัก Illust เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน CS4 นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ Illust ก็ออก ตัวเวอร์ชันถึงเป็น ตัวเวอร์ชันปัจจุบันก็เป็น Illustrator CS6 นะครับ ซึ่งก็มีออปชันลูกเล่นออกมามากมายนะครับ จะเห็นว่านี่นะครับตัว ล่าสุดนะครับ ก็จะมีบอกตรงนี้จะเป็นสถานะอัปเดตนะครับ ตรงโซนแรกตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ Open Recent นี่ก็จะเป็น ไฟล์ที่เรา เคยเปิดนะครับ หรือว่าถ้าเราจะเปิดไฟล์ใหม่ก็คลิกที่ ซองโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ Open นะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกไฟล์นะครับผม ตรงนี้เราก็จะสามารถเปิดไฟล์ได้นะครับ ส่วนถ้าจะสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ก็จะมีฝั่งนี้นะครับ Create New นะครับ ก็จะมี Print Document นะครับ สำหรับงานพิมพ์นะครับ งานเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ Document งาน mobile ออกแบบหน้าจอ พวก wallpaper มือถืออะไรพวกนี้ครับ ออกแบบ วิดีโอนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Illust เนี่ยสามารถ ใช้งานร่วมกับนะครับ Adobe นะครับ Premiere Pro นะครับ ก็คือสามารถนำไฟล์ Illust เนี่ยโยนเข้าไปในโปรแกรม Premiere ซึ่งเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีโหมด ออกแบบวิดีโอและฟิล์มอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นนะครับ B ตรงนี้ก็จะเป็น Basic CMYK Document นะครับ ก็คือเป็นงาน สี CMYK นะครับ แล้วก็จะมี Basic RGB นะครับในนี้จะ CMYK กับ RGB ก็ข้อแตกต่างก็อย่างที่บอกครับ CMYK จะเป็นงานพิมพ์ทั่วไปนะครับที่ใช้น้ำหมึกนะครับ ถ้าเป็น RGB ก็จะเป็นงานของแสงสีนะครับ RGB นะครับ ดังนั้น ซึ่งที่นิยมใช้ก็คือเราก็จะ เลือกตรงตัว Basic นะครับ CMYK นะครับ คลิกขึ้นมานะครับนี้ก็จะเป็น ชื่อไฟล์นะครับ สามารถตั้งชื่อไฟล์ ใส่ชื่อไฟล์ตั้งแต่ที่แรก ถ้าเรายังไม่ตั้งIllust ก็จะ มีชื่อสมมุติขึ้นมาครับ ให้เรานะครับ โดยที่ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้แล้วค่อยไป save as แล้วก็ตั้งชื่อทีหลังก็ได้ หากว่าเราไม่ ยังไม่รู้จักว่าจะใช้ชื่อไฟล์อะไรนะครับ ส่วน New Document Profile ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมีโหมดให้เลือกนะครับ โหมด Print นะครับ ก็จะมีเรียกว่า สเกลสำเร็จรูปหรือไซส์สำเร็จรูปนะครับ เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับ <coughs> เป็นเว็บ เป็น mobile เป็นวิดีโอ Basic CMYK ตรงนี้เลือกได้เหมือนกันนะครับ สมมติเราเลือกนี้ นะครับ Number of artboard นะครับตรงนี้สามารถใส่จำนวนได้นะครับ คล้ายๆกับ PageMaker คล้ายๆกับตัว InDesign นะครับ สามารถ สร้างเอกสารได้มากกว่า 1 เอกสารนะครับ สามารถทำ เรียกว่า พวก เอกสารที่มีหลายๆหน้านะครับ ตรงนี้สามารถป้อนค่าไปได้นะครับ ส่วนไซส์นี่ก็คือไซส์สำเร็จรูปนะครับ ที่ Illustrator กำหนดมาให้นะครับ ใน Basic CMYK ก็จะมี A4 A3 อะไรไซส์ตรงนี้เขาเรียกไซส์มาตรฐานนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการกำหนดไซส์เองนะครับก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องมาดูที่ Unit ก็คือหน่วยนะครับ หน่วยก็จะมี point pica inch เป็นนิ้วนะครับมิลลิเมตรเซนติเมตรแล้วก็พิกเซลนะครับ ในที่นี้เราจะตั้งเป็นเซนติเมตรเพื่อที่จะให้เข้าใจง่าย แล้วก็ไม่ละเอียดเกินไป ซึ่งเป็นหน่วยที่เราคุ้นเคยนะครับ ปกติการทำงานของผมนะครับ ก็จะกรอกค่าเข้าไปตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับ เมื่อเปิดมาปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทำงานนะครับ ในขอบสีดำ นะครับ ผมจะกดแท็บปิดเครื่องมือไปก่อนนะครับ พื้นที่ area นะครับ ใน area ตรงนี้ นะครับ แต่นะครับใน Illustrator สามารถสร้างชิ้นงาน นะครับ เลยออกไปนอก area ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เลยแบบนี้ก็ได้ แต่มันจะมองเห็นนะครับ เฉพาะในกรอบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ทำงานนะครับ พื้นที่ทำงาน เดี๋ยวขยายดูได้นะครับ เครื่องมือนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ Photoshop ก็คือจะมีนะครับ แถบข้างบนที่เรียกว่า Main Menu ก็จะมีเมนูไฟล์นะครับ จะ ปัดดัดแปลงแก้ไขเกี่ยวกับไฟล์ เมนู Edit นะครับ ก็แก้ไข เกี่ยวกับ Object ต่างๆนะ Object นะครับ Object นี่ก็แก้ไขชิ้นงานนะครับ Type เกี่ยวกับตัวหนังสือ Select เกี่ยวกับเครื่องมือตัวเลือกนะ Effect นะครับ คล้ายๆตัวฟิลเตอร์ใน Photoshop นะครับ ตัวนี้คือ Effect View การมุมมองเปิดปิด โชว์เครื่องมือแถบเครื่องมือต่างๆนะครับ Windows นะครับ Windows เป็นที่อยู่ที่เก็บของ Palette นะครับ พวก Palette ไฟล์ต่างๆ ว่าเราเปิดมากี่ไฟล์จำนวนไฟล์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นะครับก็จะมีแท็บ Toolbar ตัวนี้คือ Toolbar นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Palette นะครับ เรียกว่า Palette Palette ก็จะมี การแสดงอยู่ในหลายลักษณะนะครับ จะย่อไปแบบนี้ก็จะเป็น แบบไอคอนนะครับ ถ้าเป็นแบบไอคอนพอคลิกมันจะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ ถ้าใครสะดวกก็คือ เราก็สามารถ move ได้ขยายได้นะครับ เครื่องมือ นี่นะครับ สามารถลาก เอามาไว้ได้ แบบนี้นะครับ ย่อมาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะ เป็นไอคอน หรือนะครับดึงออกมาก็แค่คลิกนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ สามารถนำไปซ้อนกันได้นะครับ พอเอาไปต่อท้ายปุ๊บมันจะเป็นแถบสี ฟ้าฟ้าเนี่ยครับ มันก็จะสามารถต่อแถวกันได้นะครับ วิธีการสร้างนะครับใน Illus นะครับ เราจะมาแนะนำเครื่องมือ selection กันก่อนนะครับ ถ้าจะ select ได้ก็จะต้องเป็น ชิ้นงานขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เครื่องมือ select ชิ้นแรกเนี่ยก็คือเป็น ตัวลูกศรสีดำอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะคลิกไปตรงไหนนะครับ มันก็จะเลือกทั้งชิ้นงาน นะครับ เป็น selection หรือ เลือกแบบลากครอบนะครับ ก็คือคลิกลากแบบนี้แล้วก็ครอบไปแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการ เลือกชิ้นงานทั้ง2ชิ้นนะครับ แค่สัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องครอบทั้งหมดอย่างนี้นะครับ แค่สัมผัสส่วนใดส่วนหนึ่ง ครับ สามารถเลือกชิ้นงานได้นะครับ แล้วก็ ลูกศรหัวสีขาวนี้ครับ จะเป็นการเลือกเฉพาะจุดหรือเลือกเฉพาะเส้นนะครับ เลือกเฉพาะจุดอย่างนี้นะครับ สามารถดึงออกมาแก้ไขได้นะครับ หรือเลือกคลิกที่เส้นนะครับ ก็สามารถดึงทั้งเส้นอย่างนี้ออกไปได้นี่นะครับ นี่คือเครื่องมือนะครับ ส่วนการทำงานนะครับ ในลักษณะการทำงาน เมื่อเราเลือก จะมีแบบวิสาสนะครับ นี่เครื่องมือ selection แบบวิสาสก็คือจะเลือก มันจะเลือกตามชุดสีนะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆไม้คทานะครับ ไม้คทาวิสาสใน Photoshop นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเลือกแต่สีแดงนะครับ นี่มันก็จะเลือกแต่สีที่มันจิ้มลงไปนะครับแล้วทำงานคล้ายๆ แล้วก็จะมี Lasso Tool นะครับ นี่ครับ Lasso Tool ก็ทำงานคล้ายๆใน Photoshop แต่จะไม่เลือกเข้าไปในสีนะครับแต่มันจะเลือกเฉพาะจุดนะครับ จุดที่คลิกเข้าไป ถ้าเราอยากเลือกทั้งหมดก็ต้องครอบอย่างนี้ ไม่สามารถกินพิกเซลเป็นบางส่วนเหมือนใน Photoshop นะครับ แต่จะครอบ นะครับ เครื่องมือ selection นะครับ สมมติเราเลือกเครื่องมือหัวลูกศรสีดำเป็นอันสุดท้ายนะครับ ในกรณีนี้นะครับ แล้วเราไปเปลี่ยน เลือกเครื่องมือตัวอื่น สมมติ นะครับ cursor อย่างนี้นะครับ อยู่ในเครื่องมือ text นะครับ ตัวหนังสือคือเครื่องมือที่สร้างตัวหนังสือ เมื่อเรากด Ctrl บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ selection หัวสีดำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็น ลูกศรหัวสีดำหรือหัวสีขาวนะครับ ถ้าเราเลือกหัวสีขาวแล้วเราเปลี่ยนเครื่องมือไปอย่างอื่นนะครับ พอกด Ctrl มันก็จะเป็นสีขาวนะครับ ขึ้นอยู่กับครั้งสุดท้ายที่เราเลือก นะครับ นี่คือการ selection นะครับ นี่ครับลากครอบได้ ส่วนนะครับ ต่อไปเครื่องมือ นี่ Pen Tool Pen Tool นี่ก็เป็นการสร้าง Object นะครับ สร้างชิ้นงานนะครับ ถ้าเราคลิก แบบธรรมดาแบบนี้นะครับ มันก็จะมี ทั้งเส้นนะครับที่เป็น stroke นะครับ แต่ชิ้นงานตัวนี้ ยังไม่ปิดนะครับ ยังไม่ปิดหมายถึงว่ายังไม่เป็น Object ที่สมบูรณ์ ต้อง นะครับ ปิดท้ายด้วย นี่นะครับ ปิดหัวท้ายนะครับ ใน cursor จะขึ้นเป็นลูกศรสีวงกลมนะครับ ตรงข้างๆ เครื่องมือนั้นนะครับ ถือว่าเราต้องการปิด Object ตัวนี้นะครับ ใน Illustrator นะครับดูที่ Palette Color นี่นะครับ เขาจะมีทั้ง Fill นะครับนี่คือใส่สีพื้นนะครับ Fill คือสีพื้นนะครับ แล้วก็ Stroke นะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องคลิกไปที่ขอบอย่างนี้นะครับ มันจะสลับกันไปมาระหว่างเส้นขอบกับพื้นนะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ นี่นะครับคือ stroke นะครับ Object ของ Illustrator จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับ นี่คือการสร้าง ชิ้นงานนะครับแบบอิสระด้วย Pen Tool นะครับ ต่อไปนะครับ การสร้างตัวหนังสือด้วย นะครับ เมื่อเราคลิกปุ๊บนะครับ ก็จะมี Palette Character นะครับซึ่ง ไว้ Control หรือเปลี่ยนนะครับ เป็นชุดคำสั่งเกี่ยวกับตัวหนังสือนะครับ เปลี่ยนขนาดนะครับ ก็พิมพ์นะครับสามารถพิมพ์ไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกนะครับก็จะสามารถขยายนะครับขอบ ขยายความใหญ่นะครับของตัวหนังสือได้ ดึงได้นะครับ แค่เราคลิกเลือกนะครับแค่เราคลิกเลือกที่ตัวหนังสือนะครับมันก็จะเป็น transform ทันทีนะครับถ้าเรากด Ctrl นะครับเป็นเครื่องมือ selection ครับซึ่งไม่เหมือนใน Photoshop ต้อง Ctrl T เพื่อให้เป็น ตัว transform นะครับ ตรงนี้จะขยายได้สะดวกกว่านะครับ นี่คือการตัวหนังสือนะครับ การจัดการตัวหนังสือ เพราะฉะนั้น ดู option นะครับดู option ก็จะเหมือนการปรับเปลี่ยนตัวหนังสือทั่วไปนะครับตัวนี้ก็คือเป็นระยะชิดนะครับของตัวหนังสือ อย่างนี้นะครับ นี่คือระยะชิด สมมุติมันเป็น auto นะครับเราก็สามารถนี่ครับเป็น auto ได้ แล้วก็ เลือกนะครับ วิธีการปรับเปลี่ยนแค่ไฮไลท์ไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดลูกศร ขึ้นหรือลงนะครับ ในคีย์บอร์ดนะครับกดค้างไว้เลยได้นะครับให้มันไหลได้เลยไม่ต้องกดทีละครั้งนะครับ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ปรับความกว้างนะครับตรงนี้คือความกว้าง ปรับระยะห่างนะครับนี่คือระยะห่าง ความสูงนะครับ อันนี้คือตัวห้อยนะครับ ช่องนี้นะครับคือตัวห้อย นะครับก็จะห้อยลงมา สูงหรือต่ำนะครับ ใน การใช้งานก็คือ ถ้าต่ำก็ไว้สำหรับพวกสมการพวกอะไรต่างๆนะครับถ้าสูงก็ ใช้ยกกำลังอะไรพวกอย่างนี้นะครับ ในเครื่องมือที่มีมุมลูกศรแบบนี้ก็จะนะครับ มีเครื่องมือซ้อน ทับออกไปอีกนะครับจะมีเครื่องมือซ้อนให้กดค้างไว้นะครับในแต่ละเครื่องมือนะครับจะมีเครื่องมือย่อย ไว้นะครับ นี่ เครื่องมือสร้างเส้นสำเร็จรูปนะครับอันนี้คือสร้างเส้นตรง สร้างเส้นตรงต้องใส่สีเส้นก่อนนะครับ แล้วก็สร้างเส้นตรงได้แบบนี้นะครับ เครื่องมือสร้างเส้นโค้งนะครับ ลากโค้งนะครับ ซึ่งพวกนี้จะเป็นเส้นสำเร็จรูปนะครับ สปริง นะครับ สร้างตาราง ซึ่งเมื่อเราสร้างอย่างสมมติตารางนี้ครับเราสามารถแก้ไขได้ นะครับ ใช้ลูกศรหัวสีขาวนะ delete ออกอย่างนี้เห็นไหมครับ เราก็ขยายตารางได้ คลิกไปเส้นเดียวนะครับเลื่อนเส้นได้ แบบนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเรารู้วิธีใช้งานมันก็จะ ง่ายนะครับ ถ้าเราใช้ลูกศรหัวสีดำนี้จะเลือกไม่ได้นะครับเพราะมันจะเป็นการเลือกทั้งเซตนะครับ งั้นต้องใช้หัวสีขาวนะครับ นี่คือข้อแตกต่างของการ เครื่องมือ selection นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยว เราลบ ชิ้นงานที่สร้างพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เครื่อง การสร้างรูปทรงเรขาคณิตนะครับก็จะมีสี่เหลี่ยม มีสี่เหลี่ยมมุมมนนะครับ วงกลมวงรี สร้างรูปเหลี่ยม ดาว ก็ flare to นี่จะเหมือนลักษณะการใช้เลนเขาเรียกเลนฟานะครับ นี่ครับคือตัวนี้นะครับ <coughs> ใน อีลานี่เป็น เวกเตอร์นะครับ ก็เอาไปซ้อนกับภาพกับอะไรได้นะครับสร้างความโดดเด่นให้กับงานของเราได้นะครับ ส่วนการสร้างสี่เหลี่ยมนะครับก็สามารถคลิกแบบ freehand นะครับเขาเรียกสร้างแบบ freehand นะครับ หรือการสร้างแบบกำหนดขนาดนะครับก็แค่เลือกเครื่องมือปุ๊บแล้วก็คลิกไปที่พื้นที่ว่างนะครับ แต่ก็ป้อนค่า20สมมุตินะครับ20คูณ10นะครับ นี่คือการสร้างแบบป้อนค่า เครื่องมือชิ้นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับสามารถ สร้างแบบป้อนค่าได้หรือ สร้าง แบบ freehand ได้นะครับ มี brush นะครับ brush ตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานร่วมกับ palette brush นะครับ brush นี่นะครับ สามารถเปลี่ยน สมมติเราจะกระทำการใดๆกับนั่นนะครับเราต้องเลือกนะครับให้มัน action เป็น สีน้ำเงินอย่างนี้ก่อนนะครับเราถึงจะเปลี่ยนแปลง ใดๆได้นะครับจะปรับขนาด หรือจะทำอะไรกับ Object จะต้องคลิกให้มัน action ก่อน นะครับให้มันเป็นเส้นสีน้ำเงิน action ขึ้นมาแบบนี้ นะครับเราถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น pencil ก็คือดินสอดินสอก็ทำงานคล้ายๆกับ brush นะครับ ก็คือเป็นตัวที่สร้างเส้น path ขึ้นมานะครับ ใน CS4 นะครับ ก็จะมี ตัว เรียกว่า เป็นแปรงที่ ไม่ได้สร้างเส้นนะครับ ตัวนี้มันจะ สร้างเป็น Object เลยนะครับ อย่าง แปรงตัวบนตัวนี้นะครับ เมื่อเราขีดปุ๊บ มันจะเป็นเส้นผ่านแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้นะครับ เมื่อเราคลิกปุ๊บ จะเห็นว่ามันเป็น Object นะครับ มันเป็น Fill เห็นไหมครับ ก็คือมันจะใส่สีเข้าไปในพื้นเลยนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะรวมเข้าไป นะครับ ส่วนบัตรแบบนี้มันจะเป็นเส้นนะครับ แล้วก็ eraser ยังลบแน่นอนครับ นี่ยังลบนะครับ ลบเส้นได้ไหมได้นี่ครับ ลบเส้น เราก็ลบเส้น นะครับ นี่คือการใช้งานนะครับ บางส่วนนะครับ วันนี้ก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดที่2นะครับ ไม่งั้นจะวิดีโอจะ นานเกินไป เดี๋ยวจะ ทำให้อัปโหลดยากนะครับ ก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน